ฮาวายสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะก็มีเหตุการณ์นะเกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ บริเวณหน้าบ้านในบ้านนี่แหละท่านผู้ชม อะไรที่ตื่นเต้นกว่าในบ้านไม่มีอีกแล้วท่านผู้ชมก็คือร็อกซี่นั่นเองนะคะ เนื่องจากว่ามีหมาอยู่ตัวหนึ่งท่านผู้ชมหลุดมาจากบ้านเขานะคะ ในหมู่บ้านของฮาวายเนี่ยนะคะเขาก็จะเรียกว่าเป็น complex อะฮาวายถือว่าเป็น complex ที่เป็นแค่สองชั้นเท่านั้นเองนะคะ ไม่ได้มีความสูงอะไรนะคะ แต่ว่ามันจะกินบริเวณกว้าง ก็จะมีที่พักห้องพักเนี่ยนะคะ อยู่สักประมาณนะคะวายคิดว่านะน่าจะ สองร้อย ห้องได้นะคะ ก็อาคารก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบ อาคารค่ะ แล้วก็ปัจจุบันนะคะท่านผู้ชมที่ฮาวายเห็นนะฮาวายคิดว่าตอนแรกอะไม่น่าจะมีคนอยู่ เพราะว่าคนไม่เห็นคนเลยท่านผู้ชมนะคะพออยู่ไปอยู่ไปสักพักหนึ่งนะคะ เข้าเดือนที่หกแล้วเนี่ย สิ่งที่เราเห็นคือทุกบ้านมีสัตว์เลี้ยงหมดเลยท่านผู้ชม มีหมามีแมวนะคะ บางบ้านเนี่ยนะคะ บางอพาร์ตเมนต์เนี่ยนะคะ มีหมาถึง สามสี่ ตัวเลยท่านผู้ชม ฮาวายคิดว่านะ อพาร์ตเมนต์เล็กๆแบบนี้นะคะ อยู่คนสองคนเนี่ยถือว่าพอแล้ว มันเป็นจุดพอเพียงนะที่ฮาวายถือว่ามันเป็นการลงตัวที่สุดเนี่ยนะคะ เพราะว่าอย่างแรกเลยนะ ไม่ต้องทำความสะอาดเยอะ ไม่ต้องทำอะไรเยอะนะคะ เราก็นอกเรื่องไปนะคะ สิ่งที่วันนี้มีเรื่องตื่นเต้นคือ มีหมาตัวหนึ่งท่านผู้ชม หลุดมานะคะ แล้วก็เขาไม่เห่านะ เขาก็วิ่งไปวิ่งมา เขาน่าจะจำบ้านเขาไม่ได้ เพราะว่ามันคล้ายๆกันนะนะที่นี่มันจะคล้ายกันหมดเลยท่านผู้ชม มันจะไม่มีอะไรแตกต่างมากมาย แต่ฮาวายคิดว่านะ ความที่เป็นหมาน่ะ หมาจะต้องจำบ้านตัวเองได้เหมือนที่ร็อกซี่วิ่งมานะคะ เมื่อ สองสามวันที่ผ่านมาเนี่ย ร็อกซี่โดนไล่มานะคะ เจอหมาตัวเล็กๆนะ ไม่รู้พันธุ์อะไรนะ ลักษณะคล้ายๆกับบูลด็อกอะไรแบบนี้ท่านผู้ชม ก็ร็อกซี่วิ่งกลับบ้านนะท่านผู้ชม ร็อกซี่ไม่เคยไปไปวิ่งใส่ใครแบบนั้นนะ หมาที่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะคะ มันไม่ใช่หมาที่แบบว่า เป็นหมา เอ่อ อารมณ์เสียท่านผู้ชม หมาบางตัวเนี่ยบางทีเหมือนเจอเพื่อนได้คุยกันอะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็ไปคาดคะเนอะไรไม่ได้นะคะ แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยนะ วันนั้นที่ หมาวิ่งไล่ร็อกซี่มานะคะ ร็อกซี่ก็มาหยุดที่หน้าบ้านเป๊ะเลยท่านผู้ชม ตรงเบอร์เป๊ะเลยนะคะ แล้วก็เขาก็มีการแบบแง่งๆกันนิดหน่อยแบบ เอ่อ ใช้เสียงอะไรแบบเนี้ย แล้วคือหมาตัวนั้นเนี่ย ไอตัวที่ไล่ร็อกซี่ พอมันเห็นฮาวายตะโกนวิ่งไล่นะ ผู้ชายคนนั้นนะวิ่งช้ามากนะ บอกตามตรงนะ เขาเป็นคนทำหมาตัวเองหลุดมานะ แล้วก็มาไล่หมาเราเนี่ยนะ เขาก็พูดได้คำเดียวจริงๆนะ ท่านผู้ชมว่าขอโทษ ฮาวายก็ไม่รู้จะตอบว่าไง ฮาวายก็เดินสวนกับเขาไป แล้วก็ไปหาร็อกซี่ และไอหมาตัวของเขาอ่ะ ก็วิ่งหนีเจ้าของไง มาหาฮาวาย เพราะเขารู้ว่าไอหมาตัวนั้นมันรู้ว่าเดี๋ยวเจ้าของไล่จับเนี่ยโดนตีแน่ๆใช่ไหม คราวนี้พอฮาวายวิ่งไป ฮาวายเห็นหมาตัวนั้นมันวิ่งมาหาฮาวายปั๊บเนี่ยฮาวายต้องต้องหยุดก่อนนะท่านผู้ชมนะเป็นสัญชาตญาณนะของการเอาตัวรอดคือหยุดก่อนแล้วก็คุยกับหมาท่านผู้ชม ก็คุยไปก็บอกว่าให้มันใจเย็นๆนะเราเราก็บอกว่าโอเค take it easy take it easy เราก็จะพูดกับมันอยู่อย่างนี้นะหมากับฮาวายในตาจ้องกันแล้วก็พูดว่าเออใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆจนเจ้าของเขาวิ่งมา บอกมาเอาหมาเข้าไปหมาเขาเนี่ยเห็นเจ้าของวิ่งไล่ตามมาใช่ป่ะหมามันก็วิ่งหนีไป เจ้าของนะก็พูดคำเดียวแหละอย่างที่ฮาวายบอกว่าขอโทษแล้ววันนี้อีกท่านผู้ชม ฮาวายก็นั่งอยู่ในบ้านนี่แหละมีหมาหลุดมาท่านผู้ชมหมามันก็มามามา ที่หน้าบ้านของฮาวายนะแต่มันไม่ได้เห่าหรือไม่อะไรล็อกซี่ก็ไปทักเขาที่หน้าต่างนี่แหละฮาวายก็เอ้า หมาหลุดมาน่าสงสารนะท่านผู้ชมหมามันเป็นเหมือนหมาดุนะหน้าตามันน่าดุนะแต่ว่ามันไม่เห่าไม่อะไรอ่ะหมาที่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วอ่ะจะได้เรียนเข้าโรงเรียนแล้วก็ได้รับการอบรมมาแบบว่าไม่ให้เป็นหมาดุท่านผู้ชมแต่ว่าเราก็ไว้ใจไม่ได้นะฮาวายก็ไม่ได้เปิดประตูอะไรไป แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วนะหมาก็จะติด จี พี เอส อยู่ที่คอท่านผู้ชมแต่ว่าเนื่องจากว่าไม่รู้อะไรนะฮาวายไม่เห็นปลอกคอเขานะแต่ว่าเป็นหมาในหมู่บ้านนี่แหละค่ะเขาก็วิ่งตามหาห้องเขานะว่าห้องเขาอยู่ตรงไหนน่าสงสารนะ แล้วก็วิ่งไปวิ่งมานะร็อกซี่ก็ตื่นเต้นท่านผู้ชมก็เห็น หมาอะไรไปนะแล้วคราวนี้ด้วยความที่ ฮาวายเนี่ยนะคะท่านผู้ชมเอ่ออยากจะให้ดูหน้าต่างบ้างนะล็อกซี่ก็วิ่งใส่ฮาวายฮาวายก็ดุเขาไปหลายครั้งใช่ปะเขาก็ซึมๆไปพอเขาซึมเสร็จเนี่ยเขาก็ไปนอนใกล้นอนใกล้ๆกับโต๊ะทำงานของฮาวายที่เอาอะไร วางบนโต๊ะเยอะแยะมากมายจนไม่เป็นที่ทำงานแล้วนะคะแล้วก็ เขาก็ไปกัดไอ้เก้าอี้สำนักงานที่เป็นล้อหมุนๆคราวนี้ก็ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กฮาวายก็เลย ดุเขาอย่างรุนแรงเสียงดังเสียงดัง ไอ้ไอ้นี่ไม่ชอบคนเสียงดังนะคะแล้วก็เหมือนกับไม่พอใจฮาวายแต่ว่าไม่ได้โมโหฮาวายอะไรทั้งสิ้น ก็เหมือนกับเด็กที่โดนดุนะท่านผู้ชมทำเป็นนอนทำเป็นหลับไม่สนใจอะไรแล้วก็นานๆก็ ผงกหัวมาดูเราทีหนึ่งอะไรแบบนี้ ซึ่งฮาวายก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า หมาธรรมชาติของเขาในแต่ละพันธุ์เป็นยังไงฮาวายก็พยายามศึกษาร็อกซี่ทุกวันแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดท่านผู้ชมแล้วก็เนี่ยแหละมาอัปเดต ความเป็นร็อกซี่ในแต่ละวันนะ ว่าเป็นยังไงแล้วหมาตัวนั้นที่หลุดมานะคะฮาวายก็เห็นเจ้าของก็เดินหานะ ก็ขอให้เขาเจอท่านผู้ชมฮาวายก็เลยไม่ได้มีโอกาสได้พาร็อกซี่ออกไปเดินตอนบ่ายเพราะว่าเดี๋ยวมันไปปะกันเผื่อว่ามันเจอกันนะเดี๋ยวเผื่อมัน มันกัดกันอะฮาวายเอาใครไม่อยู่งั้นนะท่านผู้ชม เต็มที่ก็คือแบบ ยืนมองเท่านั้นเองนะ เราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้น ก็เลยคิดว่าวันนี้ ไม่พาร็อกซี่ไปเดินตอนบ่ายก็แล้วกันนะคะ ก็มาอัปเดตเรื่องหมาดื้อร็อกซี่ของฮาวายนั่นเองค่ะ อย่าลืมสนับสนุนป้ารัตนาเหมือนเดิมท่านผู้ชม ป้ารัตนาก็ผอมลงไปเยอะหลายๆคนก็ถามฮาวายนะคะ ก็สุขภาพป้าดีนะคะ แล้วก็ป้าน้ำหนักเพิ่มขึ้นกว่าแต่ก่อนนะท่านผู้ชมอาจจะเป็นแค่โลสองโลหรือว่าอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่า ผอมก็ดีกว่าอ้วนท่านผู้ชม เพราะว่าถ้าน้ำหนักเยอะมากๆอายุเยอะแล้วนะ โรคจะถามหามากกว่านี้นะคะ คือทุกวันนี้ป้ามีสุขภาพแข็งแรงถือว่าดีที่สุดท่านผู้ชม แล้วก็ป้าได้มองเห็นแล้วเนี่ยนะทำให้คนรอบข้างและคนที่รักป้านะคะ มีความสุขไปด้วยนะคะ ท่านผู้ชมก็ใครที่สนับสนุนป้าแล้วก็ส่งข้อความมาบอกฮาวายยังไงฮาวายขอบคุณมากๆนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องมาบอกฮาวายก็ได้ฮาวายก็ขอขอบคุณอยู่แล้วค่ะ ยังไงก็ฮาวายไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะคะ สุขภาพแข็งแรง สุขภาพจิตดีไปแล้ว สวัสดีค่ะ